สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงฤดูฝน เด็กๆก็จะได้ยินเสียงอะไรเอ่ย ฟังนะคะ รู้ไหมคะว่าเป็นสัตว์อะไร ถูกต้องนะคะ ก็คือกบนั่นเองอ่าทีนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวประกอบเพลงกบนะคะ เชิญเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ
อบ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 กบมาลองอบอบกบมาลองอบอบพ่ออยากพบเพื่อนพ้องเรามาช่วยกันร้องเรามาช่วยกันร้องให้มันก้องท้องนา เรียกฝนมา เรียกฝนมาให้ชาวนาชื่นใจให้ชาวนาชื่นใจ อบอบอบ อบอบอบ กบมาลองอบอบ กบมาลองอบอบพ่ออยากพบเพื่อนพ้องเรามาช่วยกันร้องเรามาช่วยกันร้องให้มันก้องท้องนา เรียกฝนมา เรียกฝนมาให้ชาวนาชื่นใจให้ชาวนาชื่นใจ
จบไปแล้วนะคะกับเพลง กบนะคะอ่ะคุณครูนะคะก็จะฝากให้เด็กๆนะคะ ไปทำที่บ้านนะคะร้องเพลงนะคะ แล้วก็ทำท่าเคลื่อนไหวเหมือนคุณครูนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะ บ๊ายบาย